แม่เขาเป็นครูเป็นผู้อำนวยการ
คือว่า ต้องยกย่องให้ท่านนะ
โรง เรียนของตัวเองเลย
ท่านได้
เออ
ทุกคนก็ไม่ได้เรียนไม่ได้รับพัดยศนี่ท่านไปเรียน
เป็นด็อกเตอร์ แม่มันน่ะเป็น
เรียนทุกวัน
โรงเรียนตัวเองบริหารโรงเรียน
สำคัญสำคัญ
พรุ่งนี้มาเช้า
ตัวเอง เออ
ท่านบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านจะเลี้ยง
ครูใหญ่ต่อไป
ท่านจะเลี้ยง
ใช่
สำคัญสำคัญ
ข้าว
หน่อยหลานเนี่ย
เออไม่เอาไม่ได้
วันนี้มันไม่ได้ตังค์กิน
คนไม่ชอบไม่ได้ชอบ
พรุ่งนี้มันมาพัก
เป็นแบบพ่อเขาเลย
เลี้ยงเช้า
พ่อเขาเป็นผู้จัดการโรงเรียน เป็นครูที่เขาไปเรียนช่าง
ไปอยู่
ช่างซ่อมเครื่องบิน
ตอนเช้าก็มากิน
การบินไปเรียนช่างซ่อมเครื่องบิน
แล้วก็ไปกุฏิเออแล้วก็ไปนู่นแต่นี่ยังมาแต่เช้าทำกุฏิทำกุฏิแล้วก็
เป็นเครื่องบินเป็นช่างซ่อม เขาเรียนช่างของเขาเอง
ทำ
นั่นแหละแต่เขาลูกเขาก็ไม่ค่อยรู้จัก ไม่ค่อยสอนเขา
มาเช้านั่งก็ไม่ได้เพราะห้องน้ำ
เพราะว่า
มันแย่งเข้า
แค่เอียงตาไปดูหน้าตา
ยังไม่ขายตกลงยังไม่ขาย
เวลาเล่น
ไม่มีคนมีเงินจะเอาอะไรซื้อตอนนี้มีใครมีเงินล้าน
ขายกี่ล้านตอนนี้ขายกี่ล้าน
มีใคร2.5 ล้าน
ลดลงมาใช่ไหม
รถต้องไปถามหลาน
เปล่าก็ลดลงมาใช่ไหม2 ล้าน
เขาตีราคาติดป้ายไว้เลย2.5 ล้าน
ขอให้ติดป้ายไว้เลย
ติดป้ายไว้เลย
มีกี่ห้องนอนในบ้าน
โอ้ ว้าง
เออ ยังไงก็ไม่บ้านเท่าที่บ้านที่บ้านเนี่ย 35 ตารางวา
มันดีกว่ามันดีกว่า
ที่บ้านในหมู่บ้านนั้นน่ะในหมู่บ้านที่อยู่ที่มีสร้างเพื่อนจะเอา40ใช่ไหม 35 ตารางวา บ้านกองใหญ่ไม่เสียดายที่บ้าน
ที่ฉันอยู่นี่มันดีทาวน์เฮาส์
บ้าน
ทาวน์เฮาส์นี่มันแคบกว่า
เขา
วางเรียง
ที่บ้านหลังเหลี่ยมจองกันเลยเรียงมันมาอีกแล้วเขาบอกเราขอห้า
ปัจจุบันนี้
เออขอ40
อย่างอื่นไม่เท่าไหร่แต่คนแพงที่ดิน
ตกลงสมัยก่อนเขาแต่งกันที่บ้านเนี่ย
แล้วไอ้ยานี่ก็บอก
พอขึ้นมาจริงๆแล้วเขาบอกเขียนได้ 35 ตารางวา
เออไม่ค่อย
35นี่เขาบอกไม่อยู่แล้ว
ไม่มีสักอย่างเดียว
เขาไม่เจียดให้เราเจียด
อะไร
เขาซอย18 ตารางวา18 ตารางวา 22 ตารางวา
ไม่แคบหรอกกว้างที่ว่าใครเห็นก็ขึ้นไปดูตลอดอ่ะชอบชอบ
สวย
สวยทีนี้ เงินตัวเดียวก็ต้องกู้เงินตัวเดียวกู้ไม่ได้
กู้ไม่ผ่าน
กู้ธนาคารไม่ผ่าน
อ่า
สามคนเลยแล้วจะได้อยู่ไหมก็ได้อยู่ไม่ได้เพราะ ราคามันเราทุ่มไปแล้วอ่ะ
อ่า ขายไม่ได้ก็อยู่ของเราไป
เออก็อยู่ไปเรื่อยๆไม่ต้องขายก็เราก็
เออหลานมันก็ส่ง10,000 กว่าบาทเดือนละ10,000 กว่าบาทใช่ไหม
เมื่อก่อน20,000เดี๋ยวนี้ขึ้น ไปขึ้นศาลเขาอุทธรณ์ว่า
เออ
เงินไม่พอไปทำงานเงินเดือน เมื่อก่อนเงินเดือน40,000สองคนพ่อลูก70,000พอโควิดมา
เออ
บริษัทหงายท้องเลย
ตอนนี้มันเหลือหมื่นละใบแล้วเขาอยู่ชั่ว
ล่มจมไปขึ้นศาลก็
เออ
ลดให้เขาบอกส่งเดือนละหมื่นก็ไปทำงาน
เออ
ทีนี้หลานสาวนี่นะ จบปริญญาตรี รับจากพระเทพก็ลงทุนคลอง 6นี่ก็ไปกันหมดเลยพี่น้องอะไรแบบ เขาบอกว่า เงินเดือน40,000คนทำงานคนงาน20 คน คนละ40,000เท่าไหร่
เออ
บริษัทล่มหมดแล้วมันก็ออกหมด
เออ
ออกหมดก็เท่ากับคนตกงานทีนี้ตะเวนหางานทำหลานสาวนะจาก40,000นะตะเวนหาทั่วกรุงเทพเลย มีสักเดียว20,000ก็เอาไงเพราะต้องง้อเพราะเงินค่าบ้านมันเยอะใช่ไหม ส่งเดือนละ20,000มันเยอะไปทีนี้ พอไปเดินหาได้เดือน20,000เอา ดีกว่าได้ไม่ได้ไปบริษัทอื่นนะพี่ก็14,000 17,000 15,000
20,000ก็เยอะแล้วนะ
เออเอาเถอะพี่ขนาดได้ ก็ยังดี
ดีแล้วได้ส่งได้นี่หน่อย
สองคนพ่อลูกตอนนี้ก็ช่วย
เออ
มาก่อนนี้ก็สองคนพ่อลูก700เอ้ 70,000หลาน40,000พ่อ30,000